ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง และแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่า Account Roblox ของเราเนี่ยมีอายุกี่วันกี่เดือนกี่ปี ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้มาเจอกับ map ที่ชื่อว่า How old is your Roblox account ซึ่งมีความหมายว่า Account ของคุณเนี่ยมีอายุเท่าไหร่ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ map นี้นะ อู้นี่นะคะ เขาบอกว่า Account ของเราเนี่ยสมัครในปี 2021 และใช้งานมาแล้วเป็นจำนวน 1,390 วัน เอ๊ะจริงหรือเปล่านะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะบอกอายุของ Account Roblox ของเรา เขาเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยมีอายุ 3 ปี 9 เดือน 3 สัปดาห์แล้วก็ 4 วันนะคะ จริงๆนะคะเราเนี่ยสามารถดูปีที่เราสมัครได้นะ ที่หน้าโปรไฟล์ Roblox ของเรานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการจัดอันดับนะ ว่าใครที่มีจำนวนอายุ Account Roblox มากที่สุด โอ้ทุกคนดูข้างบนสิคะ 7,000 วันเนี่ยมันก็เท่ากับประมาณ 19 ปีนะ โอ้โห ใครกันนะ เยอะมากๆเลยนะคะ 19 ปี 19 ปีนี้เท่ากับอายุของเราเลยนะคะ ไหนๆนะคะ เราก็เข้ามาแล้วนะ มาดูแมปของเขาหน่อยดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่ากล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงนะ ให้เราเนี่ยสามารถสุ่มสัตว์เลี้ยงภายในแบบนี้ได้ อันนี้นะคะเราสามารถซื้อได้ด้วย 12 Robux แต่ว่าแน่นอนค่ะเราไม่มี Robux แต่ว่าตรงนี้นะคะมีประตูปริศนาอยู่ เราก็เลยจะลองเข้าไปนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้เราถูกวาร์ปมายัง map Cube Farm นะคะ เราไม่แน่ใจนะว่ามันเล่นเกี่ยวกับอะไร สวัสดีค่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ
ผมก็แค่กำลังหาเงินอยู่นะครับ คุณผู้หญิง คุณก็ลองเข้ามาสิ
ว่าแต่แบบนี้มันเล่นยังไงนะคะ
โปรดเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองครับ
Oh my god ทุกคนคะมันเล่นยังไง โอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นไปอู้นี่นะคะ เราเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ชุบชุบชุบโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็มีตังค์15 บาทนะอ๋อไม่ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เขากำลังแบบว่าช่วยเรานะคะ ฟาร์มเงินแบบนี้ เขาสร้างเงินให้เรานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า item shop นะคะมีอะไรบ้าง Auto Collect Auto Collect คืออีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราถึงจะได้ อุ้ยไหนเราลองมาดูตรงนี้ กระโดดกระโดด ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ไหนลองดูที่ตรงนี้สิ กระโดดกระโดด ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะมันเล่นยังไงนะ มันมีวิธีการเล่นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ranking money นะ อู้ คนนี้มีตังค์เยอะมาก รวยสุดๆ Buy normal อ๋อ ตรงนี้นะคะทุกคนเขาให้เรานะ ซื้อเจ้าพวกหน้าชายฉกรรจ์แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองซื้อมาสองตัวนะ ให้เขามาช่วยกันทำงาน นี่นะคะ ตัวนี้นะเราก็มีเหล่าหน้าชายฉกรรจ์นะคะ ทั้งหมด3ราย เขาก็จะช่วยเราสร้างเงินนะคะ เออ แล้วเราเอาเงินไปทำอะไรต่อ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของเราเลยนะ ที่แบบว่ามาเล่นเกมให้ทุกคนดู คลิปหน้านะคะ ทุกคนอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูจนจบ สวัสดีจ้า ซื้ออีกสักตัว นี่ buy golden โอ้ได้ตังค์เพิ่มปะเนี่ย อุ้ยได้11 บาท